คุกคามผมไง
ครับผม
อ่า อ้าวใครเอ่ยใครเอ่ย นะ ไปโรงพักก่อนนะ
ตายแล้วเล่นอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้ รอก่อนสิคะ
เดี๋ยว
เร็วๆเนี่ยครับ
ก็เดี๋ยว ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยดิ
ฮะตรงไหนอะ ครับผมครับผมตรงไหนไป
อ่า
โอเคครับมันไม่มีไม่มีปัญหาครับผมดูแลให้เต็มที่เลย
ไม่อ่าไปไปกับผมไปเป็นเพื่อนผมหน่อย
ไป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 ไม่มีปัญหาครับท่านไม่มีปัญหา
คุณไปเพื่อนผม ไปเพื่อนผมหน่อย
ไม่มีปัญหา
เพราะว่ามัน ผมจอดรถไว้แถวนี้มันก็เออเดี๋ยว
ครับผมครับผม
ไปไปบอกไปบอกสารวัตรก่อนบอกก่อนว่าไปทำอะไรกับผม
ครับผม โอเคครับอยู่ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนอ่ะ
ด้านหลังนี่ไง
ท่านปิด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 ก็ไม่ได้เพราะมันจบแล้ว
จบแล้วนะโอเคโอเคอ่ะ
ครับผม